สวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับ Supermax Channel เหมือนเดิมโอเค วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมารีวิวรอกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเมื่อ หลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีแล้วนะจำไม่ได้เหมือนกันนานแล้วนะครับคลิปนั้นก็เป็นเจ้าอาบูนะครับ Revo นะครับ ltx นะครับนี่ อยู่ในมือผมแล้วนะครับเป็นรอกมือสองนะครับผม นี่ก็เนี่ยทำฟอร์มแบบ อยู่ในกล่องนะครับที่ไหนได้เอาเพิ่งเอามาใส่เมื่อกี้นะครับ นี่นะทำเป็น unbox นะครับ โอ้โหสภาพรอกค่อนข้างยับเยินเลยนะครับตัวนี้ มาพูดถึงสเปคก่อนนะครับสเปคเจ้ารอกตัวนี้นะครับเดี๋ยว สภาพก็พอๆกันนะครับ สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะแต่งฟ้าเข้าโทนนะครับตัวนี้ก็ มาทรงแปลกๆนะครับ สตาร์ก็เป็นสีม่วงนะครับแปลกๆเลย แต่ก็โดนตัวนะครับตัวนี้ ได้ชโดมาแล้วตัวหนึ่งถือว่าคุ้มนะ โอเค มาพูดถึงสเปคก่อนนะครับสเปคเจ้าตัวนี้นะก็ ไหนล่ะ อ๋อนี่ อยู่ที่ฝามันนะฝากล่องนะครับ ตัวนี้เป็น10ลูกปืนนะครับผมตัวนี้10แบริ่งนะครับอัตราทดเกียร์นะครับ 7.9:1 นะครับก็ถือว่าไวกำลังดีนะครับงานผิวน้ำนะครับ หมุนแขนหนึ่งรอบนะครับประมาณ82เซนติเมตรนะครับ เบรกอยู่ที่12ปอนด์นะครับหรือประมาณ 5.5 กิโลนะครับผม น้ำหนักตัวรอกอยู่ที่152กรัมนะผมว่าก็ แจ่มๆนะครับถือสบายนะ152กรัมถือสบายนะครับใส่สาย8ปอนด์ได้100เมตรนะครับประมาณนี้นะครับสาย8ปอนด์100เมตร spool นะมาเรามาไล่กันตัวนี้เป็นรอก2ตัวนี้เป็นรอกไม่เดิมเลยนะครับ รอกลำเดิมจะเป็นแขนคาร์บอนตัวนี้นะครับ แล้วก็ knob จะเป็น knob ประมาณทรงแบบ อารมณ์แบบเอวาหรือเปล่าเรียกว่าเอวาเป็นโฟมนะครับเป็นโฟม สตาร์ก็จะเป็นสตาร์คาร์บอนนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเดิมนะครับ ตัวนี้คาร์บอนก็ไม่ใช่สตาร์เดิมนะ สตาร์เดิมผมไม่แน่ใจน่าจะมีคลิกเสียงนะแต่ตัวนี้2ตัวได้มาเนี่ยไม่มีคลิกเสียงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้มันเบรกอยู่ก็พอแล้วนะครับ ตัวปรับคลอ spool ก็มีคลิกเสียงครับตัวนี้ วันก่อนนี่ผมเอาไปตี skipping ผมก็ปรับขึ้นบนนะครับ ปรับขึ้นบนนี่คือมันไหลนะครับผมก็ตียังไงก็ฟู่ผมยังงงว่าแม่งรอกพังหรือเปล่าวะ ที่ไหนได้มันต้องหมุนลงล่างนะครับให้มันหนึบนะครับนี่นะครับหมุนลงล่าง มันจะมี max กับ min ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ มันจางแล้วนะครับมันเลยมองไม่เห็นนะครับ มาพูดถึงว่าทำไมถึงต้องเป็นเจ้าตัว LTX นะผมว่า เดิมทีผมได้มานี่คือ ตีครั้งแรกคือว้าวเลยนะครับ มันเป็นรอกที่
Wow.
ตีได้ไหลปลายนะครับสไตล์อาบูนะครับ ไม่รู้เป็นทุกตัวหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมลองคือเจ้าตัวเนี้ย มันค่อนข้างไหลปลายนะ แต่ได้มาแต่ละตัวคือแม่เหล็กไม่เท่ากันนะบางตัวก็ได้มา5ลูกบางตัวก็ได้มา7แต่ตัวนี้ได้มา10เลยนะครับ10แน่นเปี้ยเลยนะครับ ตัวนี้แต่งสวยนะแต่งสวย มาโทนฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาแขนคาร์บอนตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ เปิดไม่ออก เปิดงัด บิดขึ้นบนนะครับไม่เหมือนไดว่าบิดลงล่างนะครับเนี่ยตัวนี้มาแปลกแล้วนะ ตัวนี้ แม่เหล็ก มาแปลกอีกแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เหมือนจะแต่งด้วยนะครับ ลูกปืนก็น่าจะแต่งด้วยนะ นี่เอาเรื่องนะครับนี่ แม้จะมาแบบงงๆแต่ผมว่าน่าจะแจ่มอยู่นะ เป็นรอกที่ผมตีแล้วรู้สึกว้าวนะครับเพราะว่า feel มันคนละ feel กับไดว่านะครับไดว่ามันจะออก หนึบๆหน่อยนะครับตัวนี้มันคือไหลปลายนะครับ เหยื่อที่เล่นก็เล่นได้หลากหลายเหมือนกันนะครับ spool เหมือนจะ ตื้นแต่ก็ จุสายได้เยอะนะ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการจุสายผมว่าจุได้ ลุยงานใหญ่ได้นะครับเล็กใหญ่ได้หมดนะครับผมว่า เหยื่อ 3-4 กรัมที่ออกนะครับตัวนี้ ยิ่งถ้าได้เป็นตัว LTZ นะครับ spool LTZ spool ลึก LTZ ก็ถือว่า ใส่ด้วยกันได้นะรุ่นนั้น อ๋อตัวนี้มันดีเหมือนกันนะมันมีตัว เปิดฝาเติมจาระบีนะครับตัวนี้นี่โคตรเท่เลยนะครับ คลายน็อตออกนะครับนี่ฝามันก็เปิดออกมานะครับนี่ เราก็เติมจาระบีเข้าไปนะครับนี่จาระบี นุ่มๆอยู่นะรอกตัวนี้ค่อนข้างนุ่มเลยนะครับ ผมว่าเราอย่าเพิ่งไปเติมมันดีกว่า ใช้ได้ใช้ได้ เอามาสำรองไว้นะครับเผื่อรอกพังรอกอะไรนะครับ ก็อะไร อาจจะหาเริ่มยากแล้วนะรุ่นพวกนี้นะครับน่าจะอายุอานามน่าจะหลายปีแล้วนะครับ ถามว่างานสามารถเล่นงานอะไรได้บ้างผมว่าเล่นได้ตั้งแต่เหยื่อประมาณสัก4กรัมนะ3กรัมอาจจะพอตีได้แต่อาจจะตีไม่สนุกนะต้องหาประคัน อ่อนๆประกบนะครับ ถ้าจะเล่นเหยื่อเบาๆนะครับ มันตีได้นะมันตีได้ตัวนี้ ชอบ spool นะครับ spool เนี่ยลูกปืนแต่งมาแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าค่ายไหนเหมือนกันนะ โอ้ต้องลอง test ดูนะครับผมว่าเท่มากนะ ผิดฝั่ง แม่เหล็กแต่ง จี๊ดจ๊าดเลยตัวนี้จี๊ดจ๊าดเลยเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ ไอตัวนี้มาถึงหลายวันแล้วก็เลยได้เอาไปลองนะครับ ตัวนี้ก็มีปัญหาเขาควายนะเขาควายมันสึกนะครับ ผมก็ได้ทำการแก้ไขเบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวจะหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ งานหนักงานเบาเบรก 5.5 กิโลได้หมดนะครับผมว่านะ เท่าที่ผมได้สัมผัสมันมา หลายตัวแล้วนะครับ ประมาณ 5 ตัวนะครับกับตัว 2 ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น5 4 หรือ 5 ตัวนี่แหละ ถือว่าไว้ใจได้นะครับ skipping ที่ถ้าจับจังหวะดีๆนี่คือ เอาเรื่องเลยนะงาน skipping แล้วรอกเบานะครับตีถือสบายนะครับถือทั้งวันเนี่ยชิวๆระยะการตีผมว่าไกลนะหลายปลายด้วย สไตล์อาบูนะครับ ผมก็ยังเล่นไดว่าอยู่นะมีไดว่าอยู่ แต่ก็ขายออกไปบ้างแล้วแหละ ทำทุนก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวจะลองเอาตัวนี้ไปลุยกันนะครับ ถ้ารอกใหม่สักหน่อยนี่แจ่มเลยนะ แต่ก็ทำราคาตามสภาพนะครับได้มาราคาอาจจะไม่ค่อยแรงมากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพมันนะ ประสิทธิภาพมันถือว่าเป็นรอกเก่าที่น่าใช้อีกตัวหนึ่ง skipping งานเดินหนอนตั้งแต่เดินหนอน ตีงานกระดี่ใต้น้ำ งาน skipping ปลายางตัวใหญ่หรือว่างานพวก buzzbait ผมว่าเอาอยู่นะ มันครอบคลุมครับ ในราคาที่ไม่เกิน 3,000 นะถ้าราคาเนี่ย หรืออาจจะเกิน ตามสภาพนะครับถ้าว่าราคาประมาณเนี้ยผมว่าตัวเนี้ย ถือว่าเล่นได้นะแต่มีข้อเสียอย่างเดียว ที่เป็นที่ผมเคยเจอมานะครับแต่ตัวนั้นเป็นตัว LTZ นะครับ ตัวที่เป็นแถบสีเหลืองนะครับตัวนั้น แป้นกดมันสึกนะครับเวลาเรากดแล้วตีเนี่ยมัน เสียงลูกปืนนะครับ มันดังแก๊ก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 ตัวนั้นนะคืออาการน่าจะแป้นมันสึกนะครับ ดูตีใต้แป้นนะ ถ้าผมสังเกตนะแล้วไอ้ไหลก็ไม่รู้จะหาตรงไหนด้วย มืดแปดด้านนะครับตัวนั้นเลยขายตีเป็นอะไรไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ แน่นๆอยู่แน่นๆอยู่ เฟืองเดียวนะครับ ตัวนี้นี่ดังแล้วนะตัวนี้ดังแก๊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 งเวลาปั่นมานะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าการใช้งานเป็นยังไงไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงนะครับตัวนั้นก็เอาเจ้า ltx ไปลุยครับเจอชะโดไซส์ประมาณ2 โลครึ่งนะ ตูมเรียบร้อยนะเอาอยู่นะครับสบายๆนะครับ เปิดเบรกนิดๆนะครับ กันสายกันรอกกันคันระเบิด กันสายระเบิดนะครับ ถ้าสมัยก่อนนี่คืออัดเต็มสูบเลยนะ ปิดแน่นงัดอย่างเดียว สาย ขาดคันหักมาเยอะแล้วนะครับ โอเคโอ้ยตัวนี้โอเคนะ หมุนเงียบมากนะครับ เนี่ย ไม่มีเสียงเลยนะ มาดูความงามของมันก่อน อาบูผมชอบทรงนี้มากสุดแล้วนะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อใครเจอมือสองหรือว่าอยากลองอาบูลองเปลี่ยนค่ายอาบู ดูตัวนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะลุยได้นะครับลุยได้ เอาได้นะครับ ก็ยังไงก็ถามพ่อค้าดีๆแล้วกันว่าลอกใช้งานปกติหรือเปล่าถ้าใช้งานไม่ปกติสามารถคืนได้ไหมอันนี้เป็นความเสี่ยงในการซื้อของมือสองนะครับ โอเคน่าจะมีประมาณนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังสำหรับเจ้า Abu ltx ตัวนี้นะครับทีเด็ดจากค่าย Abu นะ ตัวนี้ไม่ค่อยสนใจรอกสวยรอกแจ่มนะอาจจะ สายลุยเป็นสายลุยบ้างนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องพะวงเวลาเจอหมายแบบ รกๆหรือว่า ต้องลุยนะก็ ใช้แบบ โยนๆหน่อยก็ได้นะครับแต่แค่หมั่นดูแลรักษาเฟืองพวกนี้แค่นั้นเอง อย่าไปลุยมากเกินไปแล้ว อายุใช้งานมันจะน้อย ตัวนี้ก็ถือว่าเนี่ยมีเสียงนิดๆนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะใช้ได้ได้ชะโดมาแล้วตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะ มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมา รีวิวหรือว่ามีคลิปตกปลาสนุกๆหรือว่าอาจจะไม่ค่อยสนุกมาดูมาให้ชมกันนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ